ลมเบี้ยว เขายังบอกว่าไม่ได้หนัก
อะไร
ไหนฉันเหรอ
ถ่ายวิดีโอนะจ๊ะ ไม่ได้ถ่ายรูปจ้ะ
พอแล้วแหละ จะกินแล้วจะหิวเนาะ
มิวรีวิวเอ้ยพจมานสว่างแวบ <laughs> ช่วงมิวรีวิว
พจมาน
เรารีวิวไม่ได้หรอก
ใช่ไหม
อาหารอะไม่เป็น
กูได้กดไหมเมื่อกี้ นั่นไง เอาใหม่แม่ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
เอาไม่ตอบเหมือนเดิมแล้วตอบไม่เหมือนเดิมแล้ว
ขาดความเป็นธรรมชาติไปแล้ว
ใช่เพราะว่าอะไร ลืมกดกล้อง
สุดละ
ให้มัน ไปจับหน้ามือ
มันจับหน้าแม่อยู่ตอนนี้
ต้องไปพลิก
ก็มันนั่นเนี่ย
แบบยัง
ไม่ใช่
ต้องพลิกดิกอะ
มันขึ้นสีเหลือง
แปลกมา เดี๋ยว ขอบคุณครับ อ๋อหนูกินไม่หมด แม่กินยังไก่ย่าง กินหรือยัง จะเอาแบ่งกับแม่ไก่ย่างเอาแบ่งกับแม่
ติดแม่ข้าวไปแล้ว
อร่อยไหมคะ
อร่อยอยู่ค่ะ
ทำไมอ่ะมันถ่ายแม่ไปอยู่ฝั่งนี้ กล้องไม่ได้กลับด้าน สดชื่นว่ะ
มันได้เลย
ทำอร่อยอยู่
แม่ขอทิชชู่หน่อย
อืม ทำอร่อยอยู่เนาะ อืม อืม อร่อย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 ไม่หิวมันไม่อร่อยมันก็ไม่อร่อย อืมมันตามเองด้วยนะ
ดีใจด้วย
ขี้มูกไหลอ่ะ ไอ้สัตว์
ใครอยากขึ้นตัวไง ดู
ลืม เราก็ปิด เพราะของแซ่บมา อืมไข่ย่างก็อร่อย ขนาดข้าวขนาดนี้
อืม เป็นในการติด
อืมไม่ต้องจิ้มอืมอร่อยไม่เหมือนหมูเมื่อวาน กินได้เหรอ
ไก่ย่าง
อืมกินมือ เอาแบบไหนจ๊ะ
อันนี้มาแบ่งกับแม่
อืมอร่อย เอาไหมพริกน้อย
โอ้ยติดไม่เข้าไปแล้วแม่ต้องเอาอันใหม่
เป็นไงเป็นไง
กินแล้วอร่อย ไม่ได้จี๊ดจ๊าดแบบเหมือนในกรุงเทพที่เรากิน
กดแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวไหม เราก็เปลี่ยนไงช่วงเราตรงไหน
เอาใหม่อ่ะ
เอาใหม่นะรีวิวใหม่ ตั้งไว้ตั้งนาน
ก็ไปไม่บอก
เขาก็ไม่รู้ ตอนใช้ใหม่ๆเขาไม่ได้คลิปเลยเขาคิดว่ากดไปแล้ว
ตัวเองหยุดตัวเอง
อืม ไม่ได้ไปเดินตรงน้ำตกตรงไหนไม่มีเลยน้องถ่ายตอนเดินขึ้นอ่ะ ใช่ไหม
ยังไง
เอา จ่ายเอง แข็งหรอแข็งเกิน
อยากข้าวไหมแม่ บอกว่าเติมเลยไหม
ทำเลยก็ได้
เป็น
ก่อน
ไม่ว่า ตักอะไร
มิวเอาเลยไหมเนี่ย
เดี๋ยวตักเอา
เฮ้ยจะตักเอา
เขาเติมไปแล้วรอบหนึ่ง
กินไปสิ
กำลังหมดรอบที่สอง
กินได้เลย เพราะเขาไม่ได้กินข้าวเยอะแต่กินอย่างอื่นเยอะ แม่ไม่กินไข่เยี่ยวม้าเหรอ
กินแล้วไง
อ๋ออร่อยไหม เออ
ยกหัวปลาเลย
อือฮึ หัวปลา ขอบคุณครับ
ถ้ากินในถ้วยนี้น่าจะง่ายกว่า
เอาเลยลูก เราที่มันสบายใจ
ที่ยำก็พอดีแต่กลาง
อ๋อ ไม่ได้
ไม่โดด
ทำอะไร จะทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไรบอกว่ายำ รสชาติเขาไม่ได้โดด ไม่ได้เปรี้ยวปี๊ดอ่ะ
มันไม่ใช่ยำหรอกเอาไปกินยำไม่เฉยนะเอากินกับข้าว
อืม อืม เอามาเอาไปกัดกับหมูกรอบด้วยเหรอ กี่นาทีแล้ว
สาม
หยุดก่อน
อยู่ยังไง
ไม่ กดสีแดงเหมือนเดิม ทั้งนั้น